สวัสดีค่ะ คลิปนี้ญามารีวิวขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านช่องทาง ไลน์ แอด หมอพร้อม ซึ่งเป็นช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการของกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด ที่เน้นให้สี่บริการคือ หนึ่ง รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในแต่ละวัน สอง เป็นช่องทางค้นหาหน่วยบริการตรวจโควิด สิบเก้า สาม เป็นช่องทางการลงทะเบียนเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งในระยะที่หนึ่งที่ผ่านมาจะเปิดให้บริการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนในพื้นที่ระบาดก่อนนะคะ และ สี่ บริการพิเศษจะใช้ก็ต่อเมื่อเราได้รับคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ โดยขั้นตอนแรกของการลงทะเบียนให้เรากดที่คำว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งถัดมาจะเป็นคำชี้แจงเกี่ยวกับการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งเราจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ครั้ง วัคซีนจะช่วยสร้างภูมิให้ร่างกายเรา ช่วยลดอาการรุนแรงของโรค ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสบายใจมากขึ้น โดยภูมิคุ้มกันของร่างกายจะสร้างขึ้นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังฉีดวัคซีน หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว ร่างกายเราก็ยังสามารถรับเชื้อและแพร่เชื้อได้ เพราะฉะนั้นข้อควรปฏิบัติที่เรายังควรต้องระวัง ถึงเราจะได้รับวัคซีนแล้วเราก็ยังควรต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน หมั่นล้างมือให้บ่อย แล้วก็รักษาระยะห่างต่อไป ไปสถานที่ใดก็เช็คชื่อในไทยชนะ หมอชนะควบคู่ไปด้วยนะคะ ทั้งนี้วัคซีนอาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีด ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เช่น อาจมีไข้ ปวดศีรษะอ่อนเพลีย ขึ้นผื่น โดยส่วนตัวนะคะ ยังมีอาการปวดร้อนกล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีด ซึ่งแตกต่างจากการรับวัคซีนอื่นๆที่ยาเคยรับมานะคะ แต่เพื่อนๆที่ไปฉีดด้วยกันก็มีอาการแตกต่างกันไป บางรายก็ไม่มีอาการเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถัดมาระบบจะตรวจสอบรายชื่อกับฐานข้อมูล ซึ่งในระยะที่หนึ่งจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในพื้นที่ระบาดก่อนนะคะ ซึ่งหากยังไม่พบรายชื่อในระบบก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะท่านจะได้รับวัคซีนในระยะถัดไปค่ะ แต่ถ้าท่านมีความเสี่ยงโดยป่วยเป็นโรคดังต่อไปนี้ โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรงเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรังระยะที่ห้า โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดรังสีบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัด โรคเบาหวาน โรคอ้วน สามารถติดต่อหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านได้ค่ะกรณีชื่อขึ้นว่ามีสิทธิ์รับวัคซีนก็กดที่ตัวอักษรสีน้ำเงิน แล้วกดยืนยันรับสิทธิ์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ถัดมาจะเป็นแบบคัดกรองก่อนรับวัคซีน คุณมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไหม อยู่ระหว่างตั้งครรภ์ให้นมบุตรหรือวางแผนที่จะตั้งครรภ์ไหม เคยมีประวัติแพ้วัคซีนแพ้ยาหรือส่วนประกอบของวัคซีนอย่างรุนแรงไหม เคยได้รับการถ่ายเลือดพลาสมาผลิตภัณฑ์จากเลือดส่วนประกอบของเลือดอิมมูโนโกลบูลินยาต้านไวรัสหรือแอนติบอดีสำหรับการรักษาโควิด สิบเก้า ภายใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมาไหม มีอาการเจ็บป่วยเฉียบพลันนอนรักษาตัวและออกจากโรงพยาบาลไม่เกิน สิบสี่ วันไหม มีโรคประจำตัวที่ยังไม่สามารถควบคุมอาการของโรคได้ เช่นเจ็บแน่นหน้าอกหอบเหนื่อยใจสั่นไหม มีภาวะเลือดออกผิดปกติหรือได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดไหม มีอาการเกี่ยวกับสมองหรือระบบประสาทอื่นๆไหม กำลังมีอาการป่วยเช่นมีไข้หนาวสั่นไอหายใจลำบากอ่อนเพลียกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามร่างกายอยู่ไหม ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วง สิบ วันที่ผ่านมาไหม หากไม่มีให้กดบันทึก ถัดมาระบบจะให้เราระบุวันที่สะดวกรับวัคซีน จากนั้นจะขึ้นให้เลือกจังหวัด เลือกโรงพยาบาล และเลือกเวลา อันดับสุดท้ายจะเป็นการยืนยันการจองวัคซีน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียน ท่านสามารถปิดหน้านี้ได้เลย วันไปรับวัคซีน เจ้าหน้าที่จะกดคำว่าบริการพิเศษ ยืนยันการรับวัคซีนของเรา เราจะได้รับข้อมูลชื่อวัคซีน บริษัทผู้ผลิต ล็อตที่นำเข้า Serial Number ของวัคซีน และวันที่เราฉีดวัคซีน หลังรับการฉีดวัคซีนนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้นั่งรอสังเกตอาการ เพื่อประเมินผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา หากเราไม่มีอาการผิดปกติก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ แล้วกลับมารับวัคซีนอีกครั้งตามนัดในอีก สอง สัปดาห์ค่ะ โดยที่เราจะต้องเข้าตอบแบบประเมินต่อเนื่องอีก สาม ครั้งในไลน์หมอพร้อม ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนเป็น สาม ระยะค่ะ คือ หนึ่ง วันหลังรับวัคซีน หนึ่ง สัปดาห์หลังรับวัคซีน และ หนึ่ง เดือนหลังรับวัคซีน โดยเจ้าหน้าที่จะให้แบบประเมินในรูปแบบเอกสารไว้ด้วยสำหรับใช้ประเมินในกรณีที่ไลน์หมอพร้อมขัดข้องค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ